สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดน Channel อีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้เปรี้ยวกะมาทำงานวันจันทร์พอดีค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงลูกค้าจะมานะคะ เปรี้ยวก็ไปปูผ้าในห้องนวดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บผ้าที่เปรี้ยวรีดมาขึ้นชั้นนะคะ เรียงไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วเปรี้ยวก็จะไปเปลี่ยนชุดทำงานนะคะ แล้วก็จะเตรียมนวดลูกค้านะคะสองคน แล้วก็กลับไปกินข้าวเที่ยงอยู่บ้าน แล้วก็กลับมานวดลูกค้าอีกสามคนนะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตประจำวันของเปรี้ยวในวันทำงานเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม วันนี้เปรี้ยวก็จะมาพูดวิดีโอต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ที่เปรี้ยวพูดถึงมาดามเมียฝรั่งนะคะ เปรี้ยวพูดถึงเพื่อนของเปรี้ยวมาดามเมียฝรั่งหนูหินเนาะค่ะ ในคลิปที่แล้ว หลังจากที่นางเนาะค่ะกับสามีคุยกันเนาะค่ะ ชีวิตเขากะต้องหยุดความสัมพันธ์นะคะ คล้ายๆกับว่าสามีออกทำงานต่างประเทศหลาย แล้วก็บ่มีเวลาดูแลลูกช่วยกันนะคะ ผู้หญิงเนาะค่ะ กะเรื่องของความรัก เรื่องของครอบครัว กะบ่ว่าไผดอกค่ะ กะเรื่องของแต่ละบุคคล แต่ละครอบครัวก็ต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับนางเนี่ยนะคะ การเลี้ยงดูลูกสองคนนะคะ ในอายุที่ไล่เลี่ยกัน แบกลูก หาบลูกขึ้นรถไฟแน่ ขึ้นรถเมล์แน่เนาะค่ะเนาะ นางบ่ได้มีใบขับขี่เนาะค่ะ นางอยู่ในเมืองหลวงนะคะ แต่สามีก็คือ บอกง่ายๆค่ะ เฮ็ดงานต่างประเทศนะคะ ด้วยหน้าที่การงาน แล้วก็ด้วยค่ารับผิดชอบทางครอบครัวนะคะ ฝรั่งนะคะ บางครอบครัวจะให้ภรรยามีหน้าที่ดูแลแค่ลูกนะคะ ก็คือเงินอิหยังเขาจ่ายหมด เขาเลี้ยงดูดี เลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยากกินอยากอยู่ คือชีวิตเหมือนนกน้อยในกรงทอง ที่คลิปที่แล้วที่เปรี้ยวเว้าให้ฟังนะคะ แล้วบัดนี้มันมาถึงจุดที่เขาต้องคุยกัน เพราะว่า ชีวิตในต่างแดนค่ะ เวลาทั้งหมดนะคะพ่อแม่ครอบครัวเนี่ยจะต้องให้เวลาลูกแล้วก็พาลูกไปทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมของลูกก็จะใหญ่ขึ้นตามอายุของเขานะคะ ไปหาหมอฟัน ไปหาคุณครูหรือว่าในห้องเรียนมีปัญหาพ่อแม่ก็ต้องไปคุยกับครู ความคิดเห็นของเด็กนักน้อยเป็นจั่งใดการเจริญเติบโตของเขาเป็นจั่งใดเขาใช้ชีวิตกับเพื่อนในห้องเป็นจั่งใดมีปัญหาอิหยังเล็กๆน้อยๆเขาก็จะประชุมผู้ปกครองก็จะยุ่งสินะคะชีวิตวนเวียน จนมาหลายปีเนาะค่ะเป็น10ปีพู้นละ10 ปีได้ค่ะ แล้วบัดนี้คือมันหลายอย่างเนาะค่ะ เขาก็เลยคุยกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ เขาก็เลยต้องยุติความสัมพันธ์ของความรักนะคะ เพราะว่าสามีเลือกที่จะเฮ็ดงานต่างประเทศบ่ได้อยากอยู่ในประเทศจั่งซี้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้นางรู้สึกแบบคล้ายๆกับผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงอิหยังก็คิดต่างๆนานานะคะ ว่าเป็นหยังสามีคือบ่อยากมาอยู่อยากมาใช้ชีวิตด้วยกัน คือคนเฮามันก็ผู้หญิงต่อให้เข้มแข็งขนาดใดทำหน้าที่ดีขนาดใด แต่ก้นบึกลึกในหัวใจเนาะค่ะก็ยังมีความอ่อนแอนั่นคือผู้หญิงเนาะค่ะเนาะสิ่งที่เขาต้องการเขาบ่ได้ต้องการแค่เงิน เขาต้องการหัวหน้าครอบครัว ที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน มีเวลาให้ลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ร่วมกันนะคะสุดท้ายแล้วเขาก็เลยแบ่งหน้าที่กัน แค่ดูแลลูกนะคะก็ต่างคนก็ต่างมีเส้นทางของตัวเองนะคะ สามีนางก็เริ่มคุยกับผู้หญิงคนอื่นนะคะ แล้วนางเองนางก็คือปล่อยตัวเองซมนะแม่ค่ะ เปียวก็เลยมา modify เพื่อนนี่แหละค่ะ คือเหตุที่ไปที่มาเป็นหยังเปียวจังอยากให้เพื่อนเปียวแต่งตัว คือเขายังมีความหวังว่าวันหนึ่งนะคะผู้หญิงเฮาอ่ะมีลูกแล้ว บางครั้งลืมดูแลตัวเองนะคะ แล้วผู้ชายเองก็ตื่นขึ้นมาหรือว่าอยากเห็นความสวยงามเบิกบานแม่นบ่คะแต่ผู้หญิงก็อาจจะลืมไปจังซี้นะคะ นี่ก็แล้วแต่บุคคลเนาะค่ะก็บ่ได้ทุกคน แต่เว้าสู่กันฟังเฮาบ่รู้นะคะ คือเฮาอยากเติมเต็มส่วนที่มันจืดชืดอยากให้ชีวิตคู่มีสีสันค่ะ ก็เลยพากันไปซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวให้เพื่อนดูสวยงาม นางเป็นคนอายุบ่ค่อยหลายนะคะ แต่ว่านางเป็นคนบ่แต่งตัวแต่หน้าตานางก็ยังสดใสร่าเริงของนางนั่นแหละค่ะ แต่ความเป็นจริงบางครั้งคนเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ถือกับสังคมเข้ากับสังคมใหม่ๆก็เลยพานางไปซื้อเสื้อผ้าปกตินางก็จะไปเสื้อยืดกางเกงขาสั้นเกิบอีแตะหรือว่าเกิบเรียบง่ายนะคะ แต่บางครั้งเราไปโรงเรียนไปหาผู้ปกครองไปนั่นไปนี่เราก็ต้องดูดีให้ลูกรู้สึกภูมิใจ มีหน้ามีตาหรืออิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะ คือสังคมแต่ละอย่างมันก็ต่างกัน ถ้ามีลูกอยู่ในต่างประเทศนะคะ สังคมลูกเป็นแบบใด หรือว่าเพื่อนเขาเป็นแบบใดจังซี้นะคะ แม่ก็ต้อง ทำเพื่อลูกนะแหมค่ะ มันมีหลายอย่างเนาะค่ะ มันแล้วแต่บุคคล แล้วแต่ครอบครัวนั้นๆ เปรี้ยวเป็นหยังคือจึงรู้เกี่ยวกับครอบครัวเขา เปรี้ยวไปเป็นพี่เลี้ยงให้เขานะคะ ในวันที่เกิดอิหยังขึ้นในชีวิตคู่ของเขา เปรี้ยวก็ไปอยู่บ้านเพื่อนนะคะ ไปกินไปนอนไปอยู่หั้น แล้วก็เปรี้ยวเองก็มีปัญหาในคู่ชีวิตพอดีในตอนช่วงเปรี้ยวอายุ 27 ถึง 30 นะคะ เปรี้ยวก็มีปัญหาส่วนตัว ก็เลยได้อยู่กับเพื่อนนะคะ เฮาก็ได้ใช้ชีวิตแบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคะ เปรี้ยวก็ไปซอยเขาเลี้ยงลูก ก็ไปอยู่กับลูกกับเต้าเขานะคะ ก็มีอิหยังเฮาก็ซอยกันกินนำกันนะคะ แล้วมันถึงเวลาที่นางจะต้องออกเดทนะคะ ก็ให้นางเลือกเอาว่านางอยากคบกับไผ นางก็จะเอาผู้ชายมาให้เบิ่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะเป็นคนแต่งตัวให้เพื่อนออกเดท พอนางเอาแฟนมาให้เบิ่ง ผู้บ่าวมาให้เบิ่ง ฉันบ่ถูกใจคนนี้อะ แต่ความสุขของเพื่อนน่ะแหมค่ะ เพื่อนมัก ก็เลยว่าหญิงเธอเผื่อใจไว้แหน่เด้อ บ่รู้ พ่อใหญ่อันนี้ภูมิฐานเกิน แล้วก็ดูเกินไปกับเฮา ก็คุยกันกับเพื่อนนั่นล่ะค่ะ แต่ความที่ว่านางบ่เคยมีชีวิตเรียนจบ นางก็มามีแฟน ได้แต่งงานมีลูกเลยจั่งซี้นะคะ นางบ่ทันได้เห็นชีวิตข้างนอกว่าเป็นจั่งใด มันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่นะคะ ที่ผู้ชายคนใหม่เข้ามา พานางไปซื้อเสื้อผ้า พานางไปทำอิหยังที่แบบสวีทหวานน่ะแหมค่ะ ไปซื้อดอกไม้ให้ ซื้อนาฬิกา เอาอกเอาใจ แตกต่างกับผู้ชายคนที่เป็นสามีจั่งซี้นะคะ สามีถามว่าดีบ่ดี แต่ก็แค่ให้บัตรแล้วไปรูดเอา อยากได้อิหยังก็เอา แต่ผู้ชายคนนี้คือพาไปกินข้าว พาลูกไปเฮ็ดกิจกรรม พาอิหยัง คือตอบโจทย์ของนาง แล้วสามีคนเก่ากับแฟนคนใหม่ เขาก็เป็นเพื่อนกันบัดนี้ ก็มาคุยกัน เขาทำเพื่อลูก แล้วเขาก็ตามใจ คือถ้าแฟนอยากเมียเฮาเนี่ย คือเขาอยู่ในฐานะแค่เพื่อนกัน แต่เขาก็บ่ปิดกั้นกันจั่งซี้นะคะ เขาเปิดอิสระให้กัน กับออกเดท กับไปหยัง เปรี้ยวก็เป็นพี่เลี้ยงดูแลลูกให้นางอยู่บ้าน แต่เปรี้ยวสังเกตแล้ว เปรี้ยวคิดว่าผู้ชายคนนี้บ่เหมาะกับนาง เปรี้ยวก็เลยบอกว่า มันแม่นอยู่ติหญิง เบิ่งดีๆเด้อ ห่วงเพื่อนน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวนั่นน่ะ <laughs> ถ้าดึกเกินเปรี้ยวก็โทรตาม อยู่ไส กลับบ้านมาเอาลูกนอน อันจนผู้บ่าวนางว่าน่ะแหมค่ะว่า ตกลงเพื่อนเธอหรือแม่เธอนี่ <laughs> นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังว่าชีวิตในต่างแดน ชีวิตเมียฝรั่งเป็นแบบใดนะคะ เรื่องที่เปรี้ยวเล่าเป็นเรื่องจริง แล้วก็เป็นเรื่องของเพื่อนของเปรี้ยว แล้วก็เป็นเรื่องที่เปรี้ยวเห็นอยู่ในเหตุการณ์ เปรี้ยวจั่งสามารถออกมาเล่าได้นะคะ ฟังให้เป็นเรื่องราวให้สนุกสนาน หรือว่าฟังให้เป็นเรื่องราวที่เป็นพลังบวก หรือกำลังแรงใจให้เจ้าของนะคะ แล้วมาติดตามฟังคลิปหน้าค่ะ ว่าเปรี้ยวจะมาพูดอีหยังเกี่ยวกับนางมาดามหนูหินของเพื่อนสุดที่รักของเปรี้ยว เจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ